การประเมินผลการปฏิบัติงานข้าราชการ การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่หนึ่ง นางสาวศรีนวลนานา ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนราชสโมสร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครราชสีมาเขตเจ็ด ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่าน ว่าที่ร้อยตรีสุชาติวุฒิตู้จำนง ผู้อำนวยการวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนราชสโมสร นางวิลาสินีภูลวรรณกุล ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ นางชามาธีรคุณัญญา ผู้ทรงคุณวุฒิ ข้าพเจ้า นางสาวศรีนวลนานา ตำแหน่งครูผู้ช่วย เกิดเมื่อวันที่ หก เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองห้าสามเก้า อายุ ยี่สิบแปด ปี ได้รับการบรรจุแต่งตั้ง ตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ สิบสี่ เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประวัติด้านการศึกษา จบการศึกษา ระดับประถมศึกษา และมัธยมศึกษาตอนต้น ที่โรงเรียนบ้านหนองหลักสามัคคี จบการศึกษา ระดับมัธยมศึกษา ที่โรงเรียนชุมพวงศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ภาระหน้าที่ด้านการสอน สอนในรายวิชาภาษาไทย รายวิชาคณิตศาสตร์ รายวิชาประวัติศาสตร์ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี รวมทั้งสิ้น สิบแปด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หน้าที่พิเศษที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง งานพัสดุ สอง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า สาม งานสหกรณ์โรงเรียน หมวดที่หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ปฏิบัติตามกฎระเบียบหลักเกณฑ์ ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการครู ไม่เคยขาดราชการ และมาปฏิบัติหน้าที่ตามวันเวลาราชการอย่างเคร่งครัด สอง คุณธรรมและจริยธรรม ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อผู้อื่น และเข้าร่วมกิจกรรม วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอย่างสม่ำเสมอ สาม จรรยาบรรณวิชาชีพครู รักและศรัทธาในวิชาชีพครู ไม่แสวงหาผลประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อม จากผู้เรียนและสังคม สี่ การดำรงชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ศึกษาและทำความเข้าใจ เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนำความรู้มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู เข้าสอนตรงเวลาและสอนเต็มเวลา ตระหนักในความรู้และทักษะที่ถูกต้อง รวมถึงสิ่งที่ดีๆให้กับผู้เรียน หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ อบรมสั่งสอนผู้เรียนด้วยความรัก ความอบอุ่น มีจิตใจเมตตาต่อผู้เรียน องค์ประกอบที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าวิเคราะห์หลักสูตรเพื่อจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ด้วยวิธีการที่หลากหลายโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิต และพัฒนาผู้เรียน รวบรวมข้อมูลผู้เรียนรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหาพัฒนาผู้เรียน สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าร่วมกิจกรรมการฝึกอบรมหรือกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ และการมีส่วนร่วมในชุมชน สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้า มีความสามัคคีกลมเกลียวต่อเพื่อนร่วมงาน เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี สามารถทำงานเป็นทีมได้เป็นอย่างดี ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจ ภาระงานของสถานศึกษาเกี่ยวกับงานฝ่ายต่างๆ และมีส่วนร่วมปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเหมาะสม หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้า ใช้ภาษาในการทำงานได้ถูกต้อง มีความรู้ความเข้าใจในการใช้เทคโนโลยี สามารถใช้โปรแกรมพื้นฐานที่เกี่ยวข้องในการทำงาน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้เป็นอย่างดี